พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับและนี่คือพลพรรคนักปรุงนะครับรายการที่จะนำเสนอสูตรสร้างสรรค์เพื่อเติมเต็มชีวิตเราจะพบกันทุกวันพุธ 10:30 น.ถึง 11 น.ครับไม่มีใครไม่ชอบช็อกโกแลตนะครับและก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ว่าไม่ว่าวัยนี้หรือวัยไหนนะครับชีวิตของคนเราก็ยังเกี่ยวข้องกับของหวานๆที่มีส่วนประกอบของช็อกโกแลตนะครับวันนี้พลขอเอาใจคนรักช็อกโกแลตด้วยเมนูช็อกโกแลตสร้างสรรค์ที่จะมาในรูปแบบของของหวานต่างๆรวมถึงของคาวด้วยนะครับเมนู Pasta ที่มีส่วนผสมของไวท์ช็อกโกแลตปรุงรสด้วยเครื่องปรุงต่างๆรับประทานกับหมูแฮมเนื้อส้มผักโขมเพื่อเป็นเมนูไวท์ช็อกโกแลตพาสต้าสลัด ขนมปังกล้วยหอมของหวานที่ร้านอาหารประเภทคาเฟ่หลายๆแห่งก็มีให้บริการเป็นอาหารเช้าพลทำขนมปังกล้วยหอมแต่ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปเยอะๆรับประทานกับครีมชีสที่มีส่วนประกอบของแยมบลูเบอร์รี่ครับ เอาใจคนชอบเค้กชิ้นเล็กๆที่ชุ่มไปด้วยเนยอย่างฟินันซิเยกับเวอร์ชั่นของฟินันซิเยที่มาพร้อมกับช็อกโกแลตและก็ผิวส้ม ในปัจจุบันเค้กที่ถูกอบมาในถ้วยเล็กๆกำลังเป็นที่นิยมเหลือเกินเราเองก็อดไม่ได้เหมือนกันที่จะทำช็อกโกแลตคัพเค้กอร่อยๆแถมหน้าตาสวยด้วยเชอร์รี่สดที่ประดับมาด้านบนด้วยนะครับและนี่ก็คือส่วนหนึ่งของสิ่งดีๆที่เรานำมาเอาใจคนรักช็อกโกแลตในวันนี้ครับ อย่างที่เราทราบกันนะครับว่าการรับประทานช็อกโกแลตจะทำให้เราอารมณ์ดีนะครับส่วนถั่วฮาเซลนัทเนี่ยรับประทานเข้าไปนะครับดีนะครับเพราะว่าเขามีสารต้านอนุมูลอิสระที่สำคัญเนี่ยนะครับทานแล้วจะทำให้หลับสบายด้วยครับพลนำส่วนประกอบ2อย่างดีๆมาผสมกันแล้วก็มาปรุงเป็น spread ทาขนมปังอร่อยๆครับสำหรับถั่วฮาเซลนัทนะครับเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยครับถั่วฮาเซลนัทดิบเขาจะมีลักษณะที่มีเปลือกสีน้ำตาลหุ้มมาลักษณะนี้เนี่ยนะครับเวลาที่เราจะเอาเขาออกไม่ยากครับผมตั้งเตาอบไว้แล้วนะครับที่180 องศานำเข้าไปอบเลยครับ หลังจากนั้นนะครับพอเอาออกมาจากเตาอบร้อนๆนะครับเราใส่ถั่วทั้งหมดลงไปในผ้าแล้วก็ปิดผ้าไว้นะครับให้เขาอับๆคือความร้อนที่ออกมาไม่ได้เนี่ยครับจะทำให้ตัว ผิวสีน้ำตาลที่คุมอยู่บนถั่วฮาเซลนัทหลุดออกได้ง่ายนะครับหลังจากนั้นเนี่ยครับเราก็ถูเขานะฮะถูง่ายๆครับ เห็นไหมครับตรงเปลือกสีน้ำตาลก็จะหลุดออกค่อนข้างง่ายนะครับเราก็ล่อนเขานิดหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ละลายช็อกโกแลตครับโดยการตั้งบนน้ำร้อนหรือที่เขาเรียกกันว่าเบงมารีนั่นเองนะครับแล้วเราก็นำถั่วฮาเซลนัทใส่ลงในเครื่องบดอาหารครับ ตามด้วยช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ครับ ปรุงรสด้วยนมข้นหวาน น้ำผึ้ง แล้วก็ปั่นให้เข้ากันครับ เพียงเท่านี้เองนะครับเราก็จะได้ ช็อกโกแลตฮาเซลนัท spread เอาไว้แต่งหน้าขนมหรือว่าทาขนมปังก็ได้ครับแล้วถ้าจะทากับขนมปังนะครับพลแนะนำขนมปังเนื้อขาวผสมวิตามินครับเพราะว่ามีประโยชน์จากธาตุเหล็กแคลเซียมวิตามิน B1 B2 ด้วยครับ อร่อยครับในช่วงหน้านะครับจะเป็นเมนูช็อกโกแลตในรูปแบบไหนคนรักช็อกโกแลตอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องนะครับสักครู่กลับมาพบกันครับ ฟินันซิเยเค้กชิ้นเล็กๆที่มีจุดเด่นที่ความหอมของเนยครับฟินันซิเยสูตรนี้มาพร้อมกับช็อกโกแลตแล้วก็ผิวส้มเชื่อมแถมยังแต่งหน้าสวยงามด้วยช็อกโกแลตกานาดเนื้อข้นด้วย หัวใจของฟินันซิเยนะครับอยู่ที่เนยครับเนยที่เราใช้ทำฟินันซิเยเรียกว่า beurre noisette เป็นภาษาฝรั่งเศสครับแปลตรงตัวเป็นภาษาไทยว่าเนยถั่วฮาเซลนัทไม่มีการใส่ฮาเซลนัทลงไปแต่อย่างใดนะครับแต่จริงๆแล้วก็เป็นเนยธรรมดาเนี่ยแหละครับเราใส่หม้อนำมาตั้งความร้อนนะครับหลังจากที่เขาละลายบนผิวหน้าของเขาก็จะมีฟองครับฟองเหล่านั้นจะจับตัวเป็นตะกอนตกลงไปที่บริเวณก้นหม้อลักษณะคล้ายถั่วเม็ดเล็กๆและสีเนยก็จะเข้มขึ้นเล็กน้อยหลังจากนั้นเราก็พักเขาให้เย็นลงเราก็จะได้ beurre noisette หรือเนยถั่วฮาเซลนัทกลิ่นหอมครับฟินันซิเยสูตรนี้นะครับนอกจากมีกลิ่นหอมของเนย beurre noisette แล้วนะครับเรายังมีกลิ่นอายของส้มด้วยโดยที่พลจะทำผิวส้มเชื่อมแบบง่ายๆครับปอกผิวส้มบางๆนะครับถ้าเผื่อมีส่วนที่สีขาวๆติดมาด้วยก็ใช้มีดสไลด์ออกครับซอยผิวส้มเป็นเส้นเล็กๆใส่ลงในหม้อใส่น้ำให้ท่วมแล้วก็นำไปตั้งไฟพอเดือดประมาณ1นาทีก็นำออกจากความร้อนแล้วก็เสด็จน้ำออกครับใส่กลับลงในหม้อใส่น้ำตาลลงไป1ช้อนโต๊ะน้ำ2ช้อนโต๊ะแล้วก็นำกลับไปตั้งไฟครับเวลาที่เราทำผิวส้มเชื่อมเรื่องของหม้อเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าหม้อที่เราใช้เนี่ยต้องกระจายความร้อนได้อย่างดีครับอย่างหม้อใบนี้นะครับทำจากสแตนเลสคุณภาพดีมีโครงสร้างหนาถึง5ชั้นความร้อนจะระอุอยู่ตลอดเวลาทำให้ช่วยประหยัดพลังงานด้วยครับพอใสขึ้นเล็กน้อยนะครับใช้ได้แล้วครับประมาณนี้นะครับไม่ต้องให้ใสมากเกินไปนะครับถ้าเกิดใสมากเกินไปเนี่ยเขาจะค่อนข้างเนื้อแข็งนะครับเอาละครับเราก็พักเขาให้เย็นลงครับ ปกติพิมพ์ที่ใช้ทำฟินันซิเยนะครับจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเล็กๆนะครับวันนี้ผมเปลี่ยนครับมาใช้พิมพ์ที่เป็นลักษณะวงรีก่อนที่เราจะใช้คุณผู้ชมต้องทาเนยให้ทั่วแล้วก็ใส่แป้งลงไปแล้วก็เคาะแป้งส่วนเกินออกให้เป็นลักษณะนี้นะครับขนมที่เราอบจะได้ไม่ติดพิมพ์ครับเอาละครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับใช้แป้งสาลีครับแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลไอซิ่งครับร่อนทั้งสองอย่างนะครับลงไปในชามผสมครับ เสร็จแล้วก็ตามด้วยถั่วอัลมอนด์ป่นนะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็คนให้ส่วนประกอบของแห้งเนี่ยกระจายทั่วๆแล้วก็เข้ากันดีก่อนนะครับแล้วก็ตามด้วยของเหลวแล้วครับซึ่งได้แก่ไข่ขาวครับผมคนให้เข้ากันครับแล้วก็ตามด้วยเนยที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะครับคนให้เข้ากันหลังจากนั้นเราพักไว้ก่อนนะครับในการที่จะทำให้เป็นฟินันซิเยช็อกโกแลตส้มเราก็ต้องมีช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตผมจะสับเขาเล็กน้อยนะครับแล้วก็ใส่ลงไปครับหลังจากนั้นนะครับก็คนให้เข้ากันครับแค่นี้ก็พร้อมที่จะใส่ลงในพิมพ์แล้วครับ แล้วก็นำเข้าอบนะครับที่180 องศาครับ พอสุกดีแล้วนะครับ นี่สีสวยเชียวครับเราก็นำออกจากเตาอบครับแล้วก็พักให้เขาเย็นลงนะครับและสำหรับฟินันซิเยสูตรนี้นะครับพลจะทำช็อกโกแลตกานาชเพื่อแต่งหน้าด้วยครับนำครีมไปตั้งไฟนะครับพอร้อนดีก็ยกออกจากความร้อนแล้วก็ใส่ช็อกโกแลตลงไปครับคนให้ช็อกโกแลตละลายเข้ากันดีนะครับหลังจากนั้นก็ค่อยใส่เนยตามลงไปครับคนให้เข้ากันดีแล้วก็นำไปพักไว้ในตู้เย็นให้ช็อกโกแลตกานาชของเราเย็นขึ้นเล็กน้อยครับพอฟินันซิเยและก็กานาชของเราเย็นดีแล้วนะครับก็แต่งหน้าให้สวยงามครับ และนี่ก็คือฟินันซิเยช็อกโกแลตส้มของพลครับ เวลาที่เรามีกล้วยหอมที่สุกมากๆนะครับหลายๆคนก็มักจะนำไปทำเค้กกล้วยหอมวันนี้พลมีอีกหนึ่งทางเลือกที่มาพร้อมกับรสชาติเข้มข้นของช็อกโกแลตด้วยครับนั่นก็คือขนมปังกล้วยช็อกโกแลตครับก่อนอื่นก็อุ่นเตาอบของเราไว้เลยนะครับที่160 องศาเซลเซียสครับเลือกพิมพ์แถวนะครับขนาด2 ลิตรครึ่งครับทาเนยลงไปให้ทั่วพิมพ์แล้วเราก็ตัดกระดาษไขให้เท่ากับขนาดของพิมพ์ใส่เข้าไปในพิมพ์พักไว้ครับสำหรับสูตรนี้นะครับเราใช้กล้วยหอมที่สุกมากๆนะครับทั้งหมด 480 กรัมครับก็ใส่ลงไปในเครื่องบดอาหารเลยครับแล้วก็ตามลงไปด้วย golden syrup นะครับสำหรับ golden syrup เนี่ยนะครับเขาจะทำจากอ้อยนะครับถ้าคุณผู้ชมหาไม่ได้ก็สามารถใช้น้ำผึ้งแทนได้นะครับ หลังจากนั้นก็ปั่นให้เข้ากันครับ เอาละครับเราก็จะได้สูตรประกอบของกล้วยบดนะครับที่มีรสหวานของ golden syrup ครับก็พักไว้ก่อนนะครับ ในส่วนต่อไปนะครับเราก็จะเอาของแห้งทั้งหมดมาร่อนเข้าด้วยกันนะครับของแห้งของเราเนี่ยก็จะมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับนอกจากนั้นนะครับก็มีเบกกิ้งโซดาครับแล้วก็ผงฟูครับแล้วก็มีอบเชยด้วยนะครับสำหรับตัวอบเชยเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเขามีประโยชน์เพราะว่าเขาสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือดของเรานะครับแล้วก็ยังลดอาการจุกเสียดแน่นท้องด้วยนะครับสำหรับสูตรนี้เราใช้ทั้งหมด1ช้อนชาครับก็จะทำให้ขนมปังกล้วยของเราเนี่ยนะครับมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศเข้ามาเพิ่มเติมด้วยนะครับร่อนทั้งหมดเข้าด้วยกันครับแล้วก็พักไว้ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาตีเนยของเรานะครับซึ่งเนยที่เราใช้ควรจะเป็นเนยที่อยู่ที่อุณหภูมิห้องนั่นก็หมายถึงว่านุ่มนิดหนึ่งนะครับเราจะตีเนยกับน้ำตาลทรายแดงนะครับ แล้วก็จะใส่กลิ่นวานิลาลงไปเล็กน้อยนะครับเวลาที่เราตีเนยนะครับคุณผู้ชมต้องใช้หัวตีที่เป็นลักษณะของใบไม้นะครับบางคนก็จะเรียกว่าใบพัดนะครับปกติแล้วเครื่องผสมอาหารของเราเนี่ยนะครับเขาจะมากับ3หัวตีนะครับก็คือมีเป็นตะกร้อตะกร้อเราจะใช้ตีไข่นะครับหรือตีครีมนะครับแล้วก็มาเป็นตัวตะขอตะขอนี่เราจะใช้นวดแป้งขนมปังนะครับส่วนตัวนี้การตีเนยเราจะต้องใช้เป็นตัวใบพัดนะครับแล้วก็ตีด้วยความเร็วปานกลางนะครับประมาณ5นาทีครับ พอส่วนผสมขึ้นฟูเล็กน้อยนะครับเราก็จะค่อยๆใส่ไข่ลงไปนะครับอย่าใส่ทีเดียวหมดนะครับใส่ลงไปประมาณทีละ1ฟองครับ พอเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็ใส่ฟองต่อไปครับ เราจะใส่ทุกอย่างลงไปผสมกันครับแต่ในการใส่นะครับเราจะใส่ของแห้งสลับกับของเหลวใส่ของแห้งลงไปประมาณเศษ1/3ครับหลังจากที่เราใส่ของแห้งแล้วนะครับคุณผู้ชมต้องระวังนิดหนึ่งเราต้องเริ่มจากความเร็วค่อนข้างต่ำก่อนไม่งั้นเขาจะฟุ้งขึ้นมานะครับพอเข้ากันเล็กน้อยเราก็ปรับให้เร็วขึ้นได้ครับ เสร็จแล้วครับ พอเข้ากันดีนะครับเราก็ใส่ของเหลวลงไปครึ่งหนึ่งครับแล้วก็ตีให้เข้ากัน พอเข้ากันดีแล้วนะครับก็ส่วนผสมของแห้งอีกประมาณเศษ1/3นะครับ ตามด้วยส่วนประกอบของเหลวที่เหลือนะครับ แล้วก็ตีให้เข้ากันครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็นแป้งนะครับ หลักการง่ายๆครับก็คือเริ่มด้วยแป้งจบด้วยแป้งนะครับ พอเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วครับพลจะใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปนะครับละล่อมให้เข้ากันแล้วก็เทส่วนผสมของเรานะครับลงไปในพิมพ์เลยครับเกลี่ยหน้าของเขาให้เท่ากันเล็กน้อยนะครับพร้อมที่จะเข้าอบแล้วครับ ขนมปังกล้วยช็อกโกแลตของพลเรียบร้อยแล้วนะครับสุกดีแล้วครับแต่ระหว่างนี้นะครับเรายังจะไม่เอาเขาออกจากพิมพ์นะครับเราจะพักให้เขาเย็นตัวลงก่อนเล็กน้อยซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทำเนยบลูเบอร์รี่เอาไว้ทานคู่กันก่อนดีกว่าครับเราต้องใช้เนยอย่างนี้นะครับแต่เราตัดให้เป็นก้อนๆก่อนนะครับแล้วเราก็มาตีนิดนึงครับให้เนยเขาคลายตัวแล้วก็นุ่มขึ้นก่อนนะครับ พอเนยเขานุ่มนะครับจนมีลักษณะเป็นครีมนะครับหลังจากนั้นนะครับแทนที่เราจะต้องใช้บลูเบอร์รี่สดนะครับวันนี้พลเลือกใช้แยมบลูเบอร์รี่เพราะในแยมบลูเบอร์รี่เนี่ยก็มีความหวานอยู่แล้วด้วยนะครับนอกจากนั้นคุณผู้ชมทราบไหมครับว่าบลูเบอร์รี่เนี่ยเขามีวิตามินซีสูงแล้วก็เป็นสุดยอดเบอร์รี่เลยนะครับช่วยในเรื่องของความจำด้วยนะครับรับประทานแล้วจะทำให้ความจำดีครับพลใช้แยมบลูเบอร์รี่ประมาณ40 กรัมครับ แค่คนนะฮะ ให้ทั้งสองอย่างเข้ากันก็ใช้ได้แล้วครับ เราก็จะได้เนยบลูเบอร์รี่ที่มารับประทานกับขนมปังกล้วยหอมช็อกโกแลตของเราครับ สีของเขาเข้มเล็กน้อยนะครับเนื่องมาจากน้ำตาลทรายแดงที่เราใช้นั่นเองนะครับเอาละครับและนี่ก็คือขนมปังกล้วยช็อกโกแลตกับเนยบลูเบอร์รี่ของพลครับ ในช่วงของ Pasta พาเพลินนะครับเราจะนำเสนอเมนู Pasta สร้างสรรค์ต่างๆนะครับซึ่งในครั้งนี้พลจะทำ Pasta Salad ครับซึ่งในตัวน้ำ Salad ของพลมีส่วนผสมของไวท์ช็อกโกแลตด้วยครับในการลวกเส้นพอน้ำเดือดใส่เกลือลงไปเล็กน้อยใส่เส้นเพนเน่ลงไป150 กรัมลวกเป็นเวลา10 นาทีแล้วจึงสะเด็ดน้ำล้างน้ำเย็นเพื่อหยุดความร้อนละลายไวท์ช็อกโกแลต15 กรัมในไมโครเวฟผสมกับมายองเนส30 กรัมปรุงรสด้วย Mustard 1 ช้อนชาน้ำส้มสายชูไวน์ขาว1ช้อนชาครึ่งและเกลือเล็กน้อยนำเส้นเพนเน่ลงไปเคล้ากับน้ำ Salad ขูดผิวส้มลงไปเล็กน้อยหั่นส้มเป็นกลีบๆใส่ลงไปเคล้าพร้อมกับหมูแฮม60 กรัมตักใส่จานเสิร์ฟพร้อมกับผักขม เอาละครับและนี่ก็คือ Pasta Salad อารมณ์ดีไวท์ช็อกโกแลต Pasta Salad ครับ เครื่องดื่มช็อกโกแลตร้อนนะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือก่อนเข้านอนก็สามารถเป็นเหมือนอาหารอันแสนวิเศษให้กับกายและใจของเราได้นะครับผมทำช็อกโกแลตร้อนสูตรนี้ให้พิเศษเพิ่มขึ้นทั้งในด้านของคุณค่าและก็รสชาติด้วยผงมอลต์รสนุ่มครับ นำนมและครีมไปตั้งไฟนะครับระหว่างที่เราคอยนมร้อนเราก็จะใส่ช็อกโกแลตชิ้นเล็กๆลงไปในถ้วยที่ทนความร้อนตามลงไปด้วยผงมอลต์นะครับพอนมและครีมของเราร้อนดีแล้วก็เทส่วนผสมลงไปในช็อกโกแลตครับพักไว้ประมาณ 20 วินาทีแล้วก็ค่อยคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเทใส่แก้วแต่งหน้าด้วยวิปครีมและช็อกโกแลตมอลทีเซอร์ เรียบร้อยแล้วครับช็อกโกแลตมอลต์ร้อนๆของพลครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับวันนี้ก็เช่นเดิมนะครับสองหนุ่มจะมาร่วมทำขนมอร่อยๆกับเรานะครับพูดถึงช็อกโกแลตเนี่ยซันนี่เป็นคนกินชอบกินช็อกโกแลตไหมครับ
ชอบครับ
ส่วนมากเราชอบในรูปแบบไหน
ชอบเป็นช็อกโกแลตที่เป็นก้อนๆนะครับ
อ๋อที่เป็นก้อนๆแบบว่าเข้มข้นจริงๆส่วนเคนล่ะครับ
ครับนั่นแหละครับ
เหมือนกันครับผมไม่ชอบที่หวานมากผมชอบที่แบบ dark หน่อย
อ๋อโอเคครับ
ครับ
อ่ะพี่เคนครับเดี๋ยวเราจะมาทำตัว Cupcake กันก่อนเรามีเนยเรามีน้ำตาลนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเอา2อย่างนี้ไปตีนะครับพี่เคนใส่ลงไปในโถก่อนเลยนะครับใส่ให้หมดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราใช้หัวตีใบไม้นะครับแล้วก็ใส่น้ำตาลด้วยตีให้เข้ากันส่วนพลนะครับนี่เรามีของแห้งนะครับก็คือผงโกโก้ครับ
ครับผม ใส่ได้เลยนะครับ
แล้วเราก็มีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ เรามีอันนี้เป็นผงฟูครับแล้วก็มีเกลือ เราจะร่อนของแห้งทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ อ่ะก็พักไปก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูของพี่เคนเราก็ตีจนสีเขาขาวขึ้นนะครับสีเขาขาวขึ้นนั่นก็หมายความว่าอากาศก็เยอะขึ้นด้วยนะฮะเราจะใส่ไข่ทั้งหมด3ฟองนะครับอ่ะเดี๋ยว2หนุ่มช่วยกันใส่อ่ะแล้วก็ใส่ลงไปทีละฟอง ใส่ไข่ฟองสุดท้ายลงไปเลยครับ นอกจากไข่ฟองสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะใส่ลงไปเนี่ยนะฮะผมจะใส่กลิ่นวานิลาด้วยใส่ลงไป1ช้อนชาครับแล้วครับแล้วก็ตีเข้าด้วยกันครับ ในขั้นตอนนี้นะครับคุณผู้ชมลองดูนะฮะว่าส่วนของเนยน้ำตาลและไข่ที่ใส่ลงไปเนี่ยนะครับอาจจะยังไม่ได้เข้ากันดีนะครับเพราะว่าอากาศด้วยแล้วก็คือสัดส่วนของไขมันต่อของเหลวด้วยนะครับแต่เราไม่ต้องห่วงเพราะหลังจากที่เราใส่ ของแห้งลงไปซึ่งคือแป้งเนี่ยนะครับแป้งจะเข้าไปช่วยให้ทุกอย่างเนี่ย รวมตัวกันได้ดีขึ้นนะครับใส่ลงไปประมาณแค่ครึ่งหนึ่งก่อนพอแล้วนะฮะ
ใส่ตัว sour cream ได้เลยไหมครับพี่พล
ได้ครับเราลองดูนะครับคุณผู้ชมเมื่อกี้ยังแตกๆอยู่เนี่ยนะฮะตอนนี้รวมตัวกันดีแล้ว โอเคพอเข้ากันดีแล้วนะครับอ่ะเราก็ปิดเครื่องแล้วก็ใส่ของแห้งส่วนที่เหลือลงไปครับ เข้ากันได้ดีแล้วเห็นไหมครับ สำหรับ Cupcake ขนาดนี้นะครับเราก็ใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ 20 ถึง 22 นาทีนะครับอย่าอบนานเกินไปนะครับนานเกินไปจะทำให้ตัวเนื้อเค้กเนี่ยแห้งครับในระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำตัว frosting นะครับที่อยู่ด้านบนดีกว่านะครับอยากทำเป็นรสอะไรดีครับ
รสช็อกโกแลตครับ
โอเคครับอ่ะมาเตรียมของกันเลยครับ frosting ช็อกโกแลตนะครับส่วนประกอบไม่มีอะไรเลยครับมีเนยนะครับซึ่งผมใช้เนยเค็มคือตัว frosting ของเราเนี่ยจะอร่อยหรือเปล่าต้องมาจากคุณภาพของเนยวันนี้เราเลือกใช้เนยที่เขาใช้วัตถุดิบที่มาจากประเทศออสเตรเลียทั้งหมดที่นั่นก็ต้องบอกว่าอากาศเขาก็หนาวเย็นกว่าบ้านเรานะครับดังนั้น คือเนยของเขาก็จะมี รสชาติที่อร่อยเข้มข้นตามไปด้วยนะครับเราใช้เนยทั้งก้อนเลยครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ตีด้วยหัวตีใบไม้ให้เขานุ่มขึ้นนิดนึงก่อนที่จะใส่ส่วนประกอบอย่างอื่นลงไปนะครับซึ่งก็ได้แก่ไอซิ่งจะเห็นว่าค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะฮะว่าแป๊บเดียวครับ ก็ตีเข้ากันแล้ว เนยนุ่มยังครับเคนครับ
นุ่มแล้วครับพร้อมแล้วครับ
เคนช่วยใส่วานิลาให้1ช้อนชาหน่อยสิครับ
ได้เลยครับ
ของเคนก็นุ่มดีแล้วใช่ไหมครับ
นุ่มแล้วครับ
เอาละครับยกออกมาเลยครับเดี๋ยวเราจะใส่เนี่ยครับส่วนประกอบของแห้งลงไปทั้งหมดนะครับแล้วก็เอากลับไปตีนะครับเราเปิดให้เบาที่สุดเลย เห็นไหมครับเพราะว่าเนยของเรานุ่มเขาก็จะค่อยๆเข้ากันหลังจากนั้นเราก็จะใส่ครีมลงไปครับ
เห็นครับ
แล้วเราก็เร่ง speed ได้แล้วครับ
ง่ายจังเลยครับ
ไม่มีอะไรมากเลยเนาะเอาละครับ frosting ของเราใช้ได้แล้วล่ะครับเคนครับ เราปิดเลยอ่ะตัวเค้กของเรานะครับทีนี้เนี่ยปกติแล้วเราจะใช้แบบว่าไม้จิ้ม test เค้กใช่ไหมครับตอนนี้เราเปลี่ยนวิธีแล้วก็ได้ครับเอาแค่มือจับที่หน้าก็พอแล้วครับนี่เห็นไหมฮะพอจับที่หน้าเขาเป็นสปริงเขาเด้งกลับเขาไม่ยุบก็แปลว่าใช้ได้แล้วนะครับเอาละครับ เราเอามาพักให้เขาเย็นลงครับ ที่เหลือไม่มีอะไรแล้วครับเราก็บีบ ช็อกโกแลตบัตเตอร์ครีมของเราลงไปนะครับ แต่งหน้าด้วยเชอร์รี่นะครับตามคำเรียกร้องครับ และนี่ก็คือหน้าตาของช็อกโกแลตคัพเค้กนะครับอีกสูตรหนึ่งของขนมหวานที่รับรองว่าคนรักช็อกโกแลตจะต้องชอบนะครับ
สำหรับสูตรอาหารในวันนี้รวมถึงสูตรรายการและเทปรายการย้อนหลัง สามารถเข้าไปรับชมได้ที่ www.PHOLFOODMAFIA.com ครับ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับเรา3คนต้องไปแล้วเนาะ ละครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ